มาดูเรื่องของ pattern กันนะครับ pattern หรือสีนั่นเอง ปกติโดยทั่วไปนะครับ วิธีการสร้างเดี๋ยวผมลบตรงนี้ทิ้งดูก่อน วิธีการสร้างก็คือเราจะเข้ามาดูตรงนี้นะครับ โดยหลักๆก็คือจะดูตรงนี้ ดูเรื่องของตัว material ของมันนะครับ กด pause กัน ดูยังไง ก็อันดับแรกลองเป็นสีคร่าวๆก่อน ถ้าเรา add ปกติเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ ผมลอง add เป็น เป็น blue แล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้เอง color ถ้าผมเปลี่ยนเป็น blue วิธีการใส่ก็คือลากใส่ลงมาที่ตรงนี้ได้เลย จะสังเกตว่าพอเราลากเสร็จตรงนี้ก็จะโดนเปลี่ยนไปด้วย เห็นไหมนี่คือการใส่สีคร่าวๆนะครับ ว่าชิ้นไหนอยากได้เป็นสีอะไรนะครับ ผมลองสร้างอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค นะเลฟ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ลากใส่เข้าไปเลยเหมือนกัน ใส่ชิ้นไหนชิ้นนั้นก็จะโดนเอฟเฟกต์ไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ หรือจะคลุมทั้งหมดอย่างนี้เลยก็ได้แล้วก็ลากใส่นะครับไปโดนทั้งหมดเหมือนกัน ถ้าเราอยากเปลี่ยน ให้กลับเป็น original เหมือนเดิมนะครับ original มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ เราก็ใช้เครื่องมือ select อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ลากใส่ทั้งหมดมันก็จะถูกเปลี่ยน ฉะนั้นก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นสีธรรมดา คราวนี้มาดูเรื่องของ texture จริงๆดีกว่า ผมจะแยกเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเค เชิ้ตนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ texture นะครับ เราสังเกตว่ามีบวกอยู่ตรงนี้ ถ้าในกรณีเป็น pattern กดบวกเข้ามาแล้วเลือก pattern ของเราได้เลยว่าเราอยากได้เป็น pattern แบบไหนนะครับ ถ้าผมเลือกเป็น pattern ที่มันเป็นลายกราฟิก ประมาณนี้แล้วกัน พอเราเลือกเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราจะสามารถ edit pattern ได้นะครับ เลือกเข้ามาก่อน pattern อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเพราะเรายังไม่ได้ใส่ คราวนี้เดี๋ยวผมจะ select แล้วผมจะใส่เข้าไปที่ ตัวเสื้อนะครับ วิธีการก็เหมือนกันลากเข้ามาใส่ เราสังเกตว่าตัวเสื้อผมโดนใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็ setting เนี่ย setting ได้ยังไงนะครับ setting ของตรงนี้ถ้าเรากดเข้ามานะครับ ตรงนี้มันจะมี ให้ edit pattern อยู่ เดี๋ยวเราจะสามารถ edit pattern ได้นะครับ แล้วก็ ปรับ อันนี้คือ pattern ของเรานะครับ ก็ย่อขยายได้นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราทำต่อกันมา อันนี้ก็จะถูกต่อกันด้วยนะครับเราย่อขยายตรงกลาง เลือกก่อนเห็นไหมเราก็สามารถย่อขยายอย่างนี้ได้แล้วก็หมุน อะไรพวกนี้ก็ได้เช่นกันก็ต้องลองปรับค่าตรงนี้ดูนะครับ เนี่ย ก็เช็คก่อน อ่ะสมมติว่าประมาณนี้ ต่อกันแหละนะครับ เราก็จะได้ pattern ตรงนี้ออกมานะครับ จากนั้นก็กด apply แล้วก็ปิดไป โอเค ตอนนี้ถ้าชิ้นอื่นเราอยากได้เหมือนกันก็ใช้วิธีการ select แล้วก็ลากใส่ครับนี่ เราก็จะได้ประมาณอย่างนี้ ถ้าเราอยากแยกนะครับก็อาจจะต้อง duplicate ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ทำขึ้นมาเป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับจะได้แยกและหมุนลายให้มันตรง อ่ะสมมติว่าผมอยากหมุนลายให้มันตรงเนาะ โอเคอันนี้ใช้ของของเชิ้ตอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เข้าไปที่ edit ตัว ตัว pattern ตรงนี้ได้เลยนะครับ edit ก็รอ รอให้มันเปิดตัวหน้าต่างขึ้นมาก่อนนะครับจากนั้นเรา select เลือกหน้าต่างของเรา แล้วก็ย่อขยายหรือจะหมุน ตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ก็พวกค่าพวกนี้ต้องลองปรับดู นะครับมันก็จะมีค่าของ ของไซส์อยู่นะครับ ถ้าแขนเราอยากให้ไซส์เล็ก ลองดู อันนี้เรายังไม่ได้ copy ใส่เนาะ ลากใส่เองจากตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยสังเกตว่าถ้าเราปรับเห็นไหม มันก็จะตามไซส์ที่เราปรับแล้วก็ ถ้า rotate line line ก็จะหมุนตามที่เรา rotate แต่ว่าก็ต้องต่อลายกันดีๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม ฉะนั้นทำอะไรกับตรงนี้มีผลหมดนะครับ อ่ะเอากรณีนี้ก็ได้ ปิดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำกางเกงกันดูแล้วก็ใส่โลโก้โลโก้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ส่วนของกางเกงเดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ก่อน ผมใช้ทั้งหมดนี้เลยแล้วก็ลากใส่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใช้ตัว สี แอดเข้าไป อยากได้เป็นอย่างนี้ เนี่ย ใช้นี้เอาก็ได้นะครับ แล้วก็ จริงๆตัวสีตรงนี้เราก็ปรับได้อีกทีหนึ่ง เหมือน เหมือนเราได้สีพื้นเป็นสีขาวอะถ้าเราปรับเป็นสีอื่น เอฟเฟกต์ตรงนี้มันก็มันก็ทำงานด้วยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองดู เนี่ย ถ้าผมปรับเห็นไหมเปลี่ยนสีเป็นโทนอื่นมันก็จะถูกถูกอมเป็นสีอื่นได้เหมือนกัน งั้นคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ ของตัว texture อย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวมาดู texture อย่างอื่นกัน ว่าถ้าเราใส่โลโก้เข้าไปแล้วมันจะเป็นยังไง โอเค สมมติว่าผมใส่ตัวนี้เข้าไป add เข้ามาในนี้ก่อนนะครับ เวลาเราจะ add texture add โลโก้ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่กันว่ามันจะโชว์ยังไงบ้างนะครับ ผมใช้วิธีการ add เข้ามาก่อน โอเค คราวนี้โดยหลักการนะครับ ก็เดี๋ยวเราลากใส่ตามนี้ได้เลย นี่ของข้างหน้าเนาะลากออกมา เห็นไหมโลโก้ตรงนี้มันก็จะขึ้นในส่วนของข้างหน้าเลย ย่อขยาย ครับปรับ โอเค แล้วก็ ผมอยากได้อันนี้อีกลากเข้ามาใส่ เห็นไหมมันก็จะโชว์เป็นอย่างนี้เลย แล้วก็ อันไหนทับอันไหน อันนี้ ไม่อยากให้มันโดนทับนะครับ คลิกขวา มันจะมี ออเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราส่งให้มันเป็นข้างหลังสุดก็ได้ หรือ อ่า เนี่ย มาข้างหลังสุดแหละ ประมาณนี้ ฉะนั้นโดยเบื้องต้นคร่าวๆก็จะอย่างนี้นะครับ แล้วก็โลโก้ตรงนี้ ถ้าเราอยากให้มันไปอยู่ที่แขนแทน ก็ไปอยู่ที่แขนแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ โอเค เนี่ยมันค่อนข้างจะ control ไม่ยากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนของข้างหลังถ้าผมจะทำเป็นอีกลายหนึ่งลาย ก็ลากมาใส่ได้เลย เห็นไหม เนี่ยเราก็จะได้ประมาณนี้มา ฉะนั้น สำหรับ texture ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถ edit ได้ ถ้าเลือกจากตรงนี้ก็สามารถที่คลิกที่ pattern ของเราได้เลย แล้วก็ย่อขยายได้เลย ย่อขยาย ยังไงนะครับ มันจะมีไกด์อยู่ตรงนี้ ถ้ามุมขวาตรงนี้เอาไว้ขยายนะครับ ถ้าหมุนนะครับ ก็เลือกที่แกนหมุนได้เลย ก็จะหมุนได้เลย นะ โอเค แล้วก็เดี๋ยว นี่จะมีเรื่องของ lighting นิดหน่อย จริงๆ ตรงนี้มันจะมีโหมดให้เปิด ถ้าเปิดมันจะ render ให้ดูแบบสวยๆนะครับ แล้วก็ เรื่องของ pose นะครับ ก่อนอื่น save ก่อน save โปรเจกต์ไว้ก่อน เรื่องของ pose นะครับ ถ้าเราอยาก test ให้แขนมันลงมา เช็คดูก่อน ว่า ถ้าเป็น pose อื่นจะโอเคไหม ก็อยู่ที่นี่แหละครับอวตารก็เราก็มาดูเรื่องของ pose นะครับ จะมี pose อยู่ เห็นไหมมันจะมี pose เอาแขนลงแขนลง โอเค หาเรียบร้อย คราวนี้ถ้าเป็น pose jogging เป็นไงนะครับ ก็เดี๋ยว ต่อไปก็จะอธิบายเรื่องจัดแสง แล้วก็เรื่องของ render นิดหน่อยนะครับ นี่เราก็จะได้ pose นี้มา เอาไว้ save นะครับ save ก่อน